สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับกับ ยี่สิบหมากไม้พื้นบ้านหายากภาคอีสานบ้านเฮาภาคสอง ซึ่งในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่สองที่ทางสองของเฮานำมาให้เบิ่งกันเด้อครับ มาเบิ่งนำกันเด้อครับว่าสิหาหมากหยังแน่ มาฝากพี่น้องในมื้อนี้ก่อนเบิ่งคลิปฝากกดติดตามกดไลค์ให้ทางสองของเฮาในเด้อครับเอาล่ะมาเบิ่งกันเลยเด้อครับพี่น้องว่ายี่สิบหมากไม้หายากพื้นบ้านอีสานบ้านเฮามีหยังแน่ตามไปเบิ่งเลยครับ อันดับยี่สิบหมากผะอุง หมากผะอุงลักษณะต้นมีเปลือกสีน้ำตาลต้นไม้ขนาดกลางลักษณะใบเป็นใบม่อนปลายแหลมใบมัน ลักษณะผลมีผลสีดำกลม มีรสหวานอมเปรี้ยวแซ่บเติบหนึ่งยามแล้งหาเก็บเห็ดกระนางเก็บหมากผะอุงมากินน้ำแก่หิวไปพางๆเสียงหย่ำก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแซ่บเติบอยู่เด้พี่น้อง สิบเก้าหมากกล้วยน้อยหมากกล้วยน้อยเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางสูง แปดถึงยี่สิบ เมตรพบตามป่าดิบแล้งที่ระดับความสูง สองร้อยถึงห้าร้อย เมตร ออกดอกเล่าเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนจัดเป็นพืชถิ่นเดียวและหายากของไทยผลสุกกับใบอ่อนกินได้แซ่บน้ำ เนื้อไม้นะครับใส่ก่อสร้างทำพื้นอยู่ไฟและใส่ในพิธีกรรมโดยใส่กิ่งของต้นกล้วยน้อยขีดที่ดินเพื่อแบ่งดินแดนระหว่างคนกับผีหลังจากเสร็จพิธีเผาผีเชื่อว่าวิญญาณข้ามเส้นที่ขีดไว้บ่ได้ตามความเชื่อของชาวบ้านบางท้องถิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สิบแปดหมากสังหรือหมากกระสังเป็นต้นไม้มีหนามมีกลิ่นฉุนเด้อครับทุกมื้อนี้หายากแล้วลูกดิบจะมีสีเขียวส่วนลูกสุกสีเหลืองกลิ่นหอมส่วนปวดหัวนิดๆรสชาติส้มๆนอกจากนี้ใบกระสังบางท้องทียังนำมาใส่หมกหน่อไม้แซ่บหลายเด้อพี่น้องคำเตือนตอนเก็บโปรดระมัดระวังหนามต่ำเด้อพี่น้อง สิบเจ็ดหมากงิ้ว หมากงิ้วต้นมันเอาไว้ปีนอุ้ยบ่แม่นเด้อพี่น้อง ลูกอ่อนกินสดหรือตำกินก็ได้กัดกินย่ำใดต้องเสกแขวน้ำเด้อพี่น้องเพราะว่าสิมีสีเหลืองติดแขวเหลืองเออเฮอเลยล่ะลูกแกนำมาปอกเอานุ่นไว้ยัดหมอนได้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ สิบหกหมากสมอล่ออาย หมากสมอ หมากไม้ที่คนเคยของชาวอีสานบ้านเฮารสชาติขมนิดๆฝาดน้อยมีเปรี้ยวตามแซ่บจนหยุดบ่ได้อ้อกรุณาคายในและดื่มน้ำตามรสชาติแซ่บจวดบาดข้อจาบ สิบห้าบักยางหรือบักยางต้นหมากยางหรือหมากน้ำนมเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางลูกสดสีเขียวถ้าสุกสิมีสีม่วงแดงๆผ่าออกมาน้ำนมแตกยาวรสชาติหวานแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ สิบสี่หมากตากบหรือหมากตะขบ ต้นตะขบจัดเป็นไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้นพัดใบขนาดน้อยมีความสูงประมาณ สองถึงสิบห้า เมตรเฮือนยอดแพร่กวงปลายกิ่งโค้งล้น ตามลำต้นและกิ่งใหญ่สิมีหนามแหลมกิ่งอ่อนสิมีหนามแหลมตามซอกใบหน่วยสุกรสหวานซ้ำแซ่บอีหลีป่ะพี่น้องไปแย่งนกกินลูกตะขบกัน สิบสาม หมากแต้ หมากแต้หรือบักแต้ปัจจุบันเป็นผลไม้หายากของภาคอีสานบ้านเฮา บักแต้มีเทิงบักแต้โลน บักแต้โลนคือบักแต้บ่มีหนาม กับบักแต้หนาม หนามหอบหน่วยเลยล่ะพี่น้อง รสชาติมันมันแซ่บแซ่บแซ่บจนหยุดบ่ได้เลยล่ะครับ อ้อ ในแห่งของหมากแต้เห็นเขาเจ้านำมาเล่นโบกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สิบสอง หมากค้อหรือตะครอ หมากค้อเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่สูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตรเลย และแน่นอนว่าผลของบักค้อหรือตะคอนั้นสามารถเอามากินได้เด้อพี่น้องเด้อ โดยการแกะเปลือกออกเทลงถ้วยซีดน้ำปลาใส่ เติมพริกนิดนึงแล้วแต่มัก ซ้อนสดโลดแซ่บหลายพี่น้อง อ๋อ ในมันเขาเจ้าเอามาแกะเห็ดตุ่มหูใส่ตอนสมัยเป็นเด็กน้อย ไผเคยเห็ดแน่ยกมือขึ้นเด้อพี่น้อง สิบเอ็ด หมากเมา หมากเมาหรือมะเมาเป็นผลไม้ที่ให้ประโยชน์ได้หลายส่วน เป็นอีกหนึ่งตำรับยาไทยที่คนไทยควรรู้จัก หมากเมาเป็นไม้พุ่มต้นสูงประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร เป็นไม้พื้นเมืองเนื้อแข็งแตกกิ่งก้านเป็นจำนวนมาก กิ่งแขนงแตกเป็นพุ่มทรงกลมผลหมากเมามีขนาดเล็กเป็นพวง ภายในหนึ่งผลประกอบด้วยหนึ่งเม็ด ผลดิบสีเขียวอ่อนหรือเขียวเข้มมีรสเปรี้ยว พอสุกจะเปลี่ยนเป็นสีแดงและม่วงดำในที่สุด ผลสุกสิมีรสหวานอมเปรี้ยวปนฝาดเล็กน้อย นำมาเฮ็ดไวน์หมากเมาแซ่บแซ่บหลายพี่น้อง สิบ หมากตากวงหรือหมากตะไก้ ไม้พุ่มเลื่อยหรือไม้เถาขนาดใหญ่ มักสิเลื่อยไปตามต้นนั่นต้นนี้ยาวประมาณห้าเมตร เปลือกต้นสีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลเทา เกิดตามโคกตามป่าทนสภาพแล้งออกลูกดิบสีเขียว สุกสีแดงรสหวานกินง่าย โดยเฉพาะไปเก็บเห็ดถ้าพี่น้องนั่งเมื่อยก็ให้ไปหาหมากตะไก้มานั่งกิน อ้อระวังมดแดงในเด้อครับ เก้า หมากเงี้ยงปลาดุก เฮ้ย ฟังสื่อเป็นตาย้าน ไม้พุ่มสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร เปลือกสีน้ำตาล ตามกิ่งและลำต้นสีมีหนามแหลม กิ่งก้านมักโน้มลงไป ใบกับใบหลังมีสีเขียวสดเข้มเป็นมั่น มีขนประปราย ปลายใบม่อนฐานใบสอบ ขอบใบเรียบ ดอกเดียวออกที่ซอกใบขนาดเล็ก สีเหลืองอ่อนกลีบดอกมีห้ากลีบ กลีบเรียงห้ากลีบ ผลสดรูปทรงกลม เริ่มแรกสีเขียวเลยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีส้มสีแดงสด ตามลำดับ เมล็ดแข็งผลแก่สีส้ม ออกดอกช่วงเดือนเมษาถึงเดือนกรกฎาคม ผลสดมีรสเปรี้ยวอมหวานรับประทานได้ เป็นสีหึ่นๆในจักน้อยเด้อพี่น้อง พอขนคิงลุก แปด หมากอีโกยหรือองุ่นป่า ไม้เถาเลื่อยมาเกาะต้นอื่น ไม้พัดใบ กิ่งอ่อนยอดอ่อนมีขนสีน้ำตาลอ่อนปกคลุม เถาแก่มีสีน้ำตาลแดง มักมีหลอกเง่าตามแนวเง่าของเถา เถาแก่แข็งมีเนื้อไหม ใบเดียวเลี่ยงสลับรูปหัวใจผลอ่อนสีเขียวมือสุกสีแดงคำ เมล็ดมีหนึ่งถึงสอง มีเปลือกหุ้มแข็ง พบตามป่าเต็งล่างป่าเบญจพรรณป่าไม้พัดใบ ออกดอกเล่าเดือนเมษาถึงพฤษภา ติดผลเล่ากรกฎาถึงสิงหา ยอดอ่อนและผลอ่อนรับประทานเป็นผักแซ่บอมหวานเปรี้ยว เว้ามาแล้วก็สมแขวขนาดเลยพี่น้อง เจ็ด หมากหูลิงหรือหมากหัวลิง หมากหูลิงหมากหัวลิง ไม้พุ่มกึ่งไม้ยืนต้นขนาดเล็กพัดใบสูงเมตรครึ่งถึงห้าเมตร เปลือกต้นเรียบสีน้ำตาลเทามีน้ำยางใส ใบเดียวเรียงสลับรูปไข่รูปขอบขนานหรือรูปวงรีผลอ่อนสีเขียวปนเหลือง ผลแก่สีน้ำตาลเข้มเพราะแห้งแตกออกตามแนว มีเม็ดเมล็ดเดียว พบตามป่าเต็งรังป่าผลัดใบป่าละเมาะริมน้ำตั้งแต่ระดับน้ำทะเลจนถึง สองร้อยสามสิบห้า เมตร ออกดอกเล่าเดือนเมษาถึงมิถุนาผลรับประทานได้เปรี้ยวปี๊ดปานตาสีบอด หก หมากซิซู หมากซิซูหมากไม้พื้นบ้านหายาก มักขึ้นเป็นภูมิมีหนาม ลูกสุกคายเบอร์รี่เมืองนอก กลิ่นหอมรสหวานแซ่บหลาย นับเป็นหมากไม้ใกล้สูญพันธุ์ในปัจจุบันเด้อพี่น้องเด้อไผเห็นกระซอยอนุรักษ์ไว้ในเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นผลไม้หายากแล้วในปัจจุบัน ห้า หมากเดือยไก่ หมากเดือยไก่ไม้ยืนต้นขนาดกลางพัดใบสูง แปดถึงสิบห้า เมตร ยอดเป็นพุ่มกลมเปลือกลำต้นสีเทา แตกเป็นร่องตื้นๆตามยาว เปลือกในสีชมพูอมแดงมีน้ำยางสีขาวคล้ายน้ำนม ยอดอ่อนมีสีน้ำตาลแดง หน่วยสดลูกกระสวยยาวประมาณสามเซนติเมตร ปลายผลเลี้ยวแหลม ผลดิบสีเขียวอ่อนผิวเรียบ มียางสีขาวคล้ายน้ำนม ผลแก่สีเหลืองรับประทานได้ กลิ่นหอมคล้ายละมุดแต่ผลสีมีเมล็ด หนึ่งถึงสาม เมล็ด เปลือกเมล็ดแข็งสีน้ำตาลเข้ม ออกดอกเล่าเดือนพฤศจิกาถึงธันวาติดผลเล่าเดือนมกราถึงมีนาคม สี่ หมากแซวหรือบักกอกน้ำ เป็นผลไม้พื้นบ้านปลูกได้ในหลายภาคแต่คนอีสานเรียกหมากแซวมาแซวบักแซว เป็นผลไม้ที่กินสดๆยากเพราะมีรสฝาดอมเปรี้ยว ฤดูฝนจะออกลูกหลาย หน้าน้ำหลาก หาเล่นน้ำแกง ปีนต้นบักแซวมากินจิ้มเกลือ แซ่บซีดซาดจี๊ดจ๊าดแท้ๆ หรือสินำมาดองแช่อิ่มก็กินง่ายขึ้นและเก็บไว้กินโดนๆก็แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ สาม หมากข้าวจี หมากข้าวจีเป็นพืชสมุนไพรและไม้ประดับ ดอกซอหอยลงตามกิ่งสีสันสวยงาม โดยสามารถนำใบข้าวจีมาทาเป็นยาแก้บวม หรือนำใบไปใส่ต้ม ใส่น้ำอม หรือบ้วนปากแก้ปวดฟันแก้เหงือกบวมได้ หน้าหนาวเกี่ยวข้าวแล้วหาเก็บตามไส้ทุง ลูดเข้าปากแซ่บหลายเด้อพี่น้อง สอง หมากก้นถ้วย หมากก้นถ้วยเป็นไม้พุ่มหรือไม้ต้น สูงประมาณ หนึ่งถึงสี่ เมตร ทรงพุ่มกลม เปลือกลอกเป็นแผ่นบางๆ กินอ่อนหยอดอ่อน ออกดอกเดียว หรือซอกระจุกซ้อน ผลสุกรสหวานท่านแซ่บเด้อพี่น้อง ไผบ่เคยกิน ย่างไปหาเบิ่งป่าแถวบ้านแซ่บอีหลีขอบอก หนึ่ง หมากค้อมหรือหมากค้อมล้อม หมากไม้ป่าหากินยาก ผลดิบมีสีเขียว รสเปรี้ยว ผลสุกสิออกสีดำ รสหวานอมเปรี้ยว หมากดิบ นำมาเป็นกระสุนบังกับโผกใส่ยิงกันเลียนตามกองเฟื่องสมัยเป็นเด็กน้อย ม่วนกุ๊บเลยพี่น้อง และนี่ก็คือ ยี่สิบ หมากไม้หายากภาคอีสานภาคสองที่ทางแอดนำมาฝากพี่น้องกันเด้อครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทั้งสองของเฮาในเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ